สวัสดีค่ะมื้อนี้พี่น้องพามาโคก โคกอีหลีค่ะนี่โคกเก็บเห็ดโคกประจำหมู่บ้าน
กินให้เบิดเด้อขี้คร้านหนักเอาขึ้นไป
บอกผู้ใดแล้ว
บอกผู้ใด
นี่ในโคกพี่น้องเจ้าหน้าที่เพิ่นมานะคะอยู่ด้านนั้น
เอาตักข่อยสิเอาผักใส่โอ้ยแมงวัน
ซูมให้เบิ่งจักหน่อย นะคะ ที่ว่า มาสำรวจป่า ที่ประกวดนะคะ พี่น้องเอ้ย
พวกไงแล้วกิน
มื้อนี้เป็นคน
กินหน่อไม้บ่ กินหน่อไม้เล้าน่ะตักให้เรา
อุ้ยคือวางซั่น
หน่อไม้เล้าตักให้เรา
คือเอาแต่ถ้วยใหญ่ตั้งเถอะ
เอา แกงเห็ดเอาเสือน้อยมากันเอาแกงเห็ดอะ
เอา
เอาคลิปข่อยสิเป็นจั่งใดล่ะมันก็ยังหยอกขึ้นมาได้
ถ้วยน้อย เอาแต่ต้มปลาเนี่ยถ้วยใหญ่
โอ้ยแมงวัน
เออหยอกคือดีล่ะ
อึง
ของอันมันคือก่อล่ะฮะแต่เดี๋ยวบ้านเฮาคือบ่มีแมงวัน
อยู่ในโคก เนาะ อยู่ในโคกก็มีแมงวัน
แต่ยังว่า กับของอันนี้หลายเนาะ
เอาน้ำแข็งอยู่บ่หั่นสั่งเล็กน้อยมาให้
หน่อยเมื่อใดล่ะ
ทางผู้ใดล่ะ
ซุมอยู่บ้านน่ะเขาบอกซ่าเขาบอกหยังหมู่นั่นล่ะ
เออ มีคนอยู่ไหม
เอาใส่กะทิแดงๆมาก็ได้ตัวตั้งอยู่หั่น พอแล้ว
ฮะ เบิ่งก่อนเด้อ น้ำแข็งพอบ่ โอ้บ่พอเย็นย้อนดอก
มันบ่เห็นยังวะ
เอาสวยนะใช่
สิตักหยังนะ
คือมันหยังกัดข่อย
เอาถ้วยใหญ่ซะหน่อย นี่แหละเนาะ
เดี๋ยวเด้อโทรศัพท์เจียงนี่โทรหาเขาก่อน
จะอีไข่ที่อีหยัง
ไข่ ไข่ว่าไข่เหรอ
เขาเอามีดวางไว้กับถาดอย่างดีเอามีดออกคือเขา
บ่ฮู้ว่าสิเอามาเนาะ
มีปนบ่นี่นี่
เจ้าของเป็นคนตำพริกเด้ค่อยถามแม่ใหญ่ปานก็ได้จักแม่นโพดโพ
ลืม เอาสวยหน่อยนะ
ไล่แมงวันหน่อย
สวยหน่อย เอาช้อนมาด้วย
ช้อนอยู่ไสล่ะแก้ว
ก็ต้องให้เพิ่นกินหน่อยไหมนุ่น
คุณช้อนนะ
หึ
ให้ผู้ใดกิน ช้อนน้องใหญ่แหม เอ้าเพิ่นก็สิอยากคือว่าจั่งซั้นเอา
เว้า
เอา
อุ้ยคือว่าจังซั่น
เว้าแบบนี้มันบ่
แม่ออกเถียงกันแล้วเด้อพี่น้อง
เอาจังหน่อยว่าให้เขาเอาปลาใหม่
แม่ออกเถียงกันแล้วค่ะ
กับเขาหลายอยู่
โอ้ยเพิ่นกินบ่เบิดดอก
ปลาใหม่
เมนูอาหารค่ะ
เพิ่นสิอันนี้ก่อนเพิ่นสิกินก่อนเพิ่นจั่งค่อยสิย่างปลาใหม่
หึ ติ
อ๋อเพิ่นสิย่างอ้อมเปียแตง
เพิ่นก็สิย่างส่ำนี่เพิ่นนั่นล่ะ
เอาใส่จานเอาเปียงนี่
เออ ที่ใส่ได้
มนต์เพิ่นมา
บูอัน
หักงาใหม่มาให้ข่อยสิไล่
โอ้คือตั้งบ่ได้
สมมุติเจ้าต้องโจมอันนี้ไปเด้เนี่ยโจมโต๊ะไปให้เพิ่น นั่งเอาโต๊ะมาให้เพิ่นนั่งสันโจมไป
นั่ง เก็บออกติล่ะ
เอา
ซาเอาอันน้ำแข็งมาให้จักกะติกหนึ่งเนี่ย
กระติกตั้งอยู่รอหมองล่างถ้วยนะ
ใส่กะติกมานั่นน่ะเพิ่นเอาจักบาทเดี๋ยวอาสิไปจ่าย
ตั้งอยู่รอหมองล่างถ้วยแดงๆนะ ถึง5 โมงไป
อีก10 นาที
เออเอายกม้วนเพิ่นมาโหลดปลาปาน เอายก โต๊ะ
ยกไปใส่ ป้าจักปีแล้วข่อยบ่ได้มาโคก
แจ้งว่าเขาจ้างเขาเนี่ย
ข้าวเจ้าบ่ค่อยจะ
ตั้งแต่ไปหาหมอหมอตรวจว่าข่อยเป็นต้อเนื้อข่อยบ่มาไต่อึ่งไต่เห็ดอีกเลย
เด้
ข่อยบ่มาอีกเลยจักว่าจักปีแล้วนี่
เขาบ่ให้มีไฟเด้
มันปวดตา
อ๋อ
แล้วปวดแล้วมันแสบบัดทีนี้คันมันกินฮอดตาดำเราต้องไปผ่าแหม
ซ่อนอยู่ไสบัดนี้
วางซั่น
เออเวลามันอักเสบเข้าไปโอ้มันน่ากลัว มันเป็นตุ่มขึ้นแล้วแดงแห้งๆอะนะ ก็เลยบ่นั่นเลยเวลาข่อยไปลำข่อยสู้แสงไฟข่อยใส่ต้องใส่คอนแทคเลนส์ตลอดเดะ มื้อใดบ่ใส่ก็โอ๊ยบ่ได้เลยแล้วปวดแสบ
โกง มันบางไงมาสันเขา5 โมงแล้ว
เอาคุณป้าถอมอีกบ่ เขาเอาไว้เป็นเขาเอาใส่เป็นไม้ให้เป็นกินเลยติ
มันจังเสียง
โหล
ฮะ
ถอดออก
โหล
หลวงพ่อใหญ่บ่เป็นหยังบ่
ฮะ เงินพันนั่นล่ะมันเอามันมาเอานำข่อยข่อยหลับแล้วแหม จักว่าจักทุ่มคือมันมาปลุกเอาเงิน
เพิ่นวางเพิ่น
ไป
บัดนี้มันว่า 9 โมงเดะ
วางเลย
เปลี่ยนอาบน้ำจาก
ปกติกะเพิ่น
อืม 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 อืม
ขนาดข่อยว่าให้เอามีดมาปอก
จ่ายนั่นแหล้วก็เอาเงินข่อยจ่ายตั่ว
เพิ่นเอาใส่ถาดให้ข่อยแล้วข่อยเอาออกว่า
อืมอันนี้ก็มางานป่าไม้ตั่ว นี่เขาเจ้ามาประชุมในป่าข่อยมาส่งข้าวฮอดป่าอยู่ตอนนี้ในโคกตอนนี้ มีหลอกต้องซื้อมาตอนมันสิมา อืม บ่ได้ข่อยบ่เคยอันนั้นจักเที่ย ลอกลวกไว้ติ ที่แม่นล่ะวะเออๆคือกัน กับนางหวาน อืม
บ่ได้เอาน้ำปลามา
อืม
ก็เสียจานอยู่ที่
อืม
บอกผู้ใดเอาขนมแข็งมา
จ้า
บอกเขาน้ำปลามานำแหน่
อะไร
เออๆ อันมีนักเรียนมานำ มีเจ้าหน้าที่นำ บ่หลายปานใดดอก อืมอยู่ในโคกนั่นล่ะตอนนี้อยู่หม้องวัดป่าน่ะ เออเพิ่นสิส่งป่าเข้าประกวด ป่าชุมชน เห็ดบ่เห็ดอันนั้นเกิดซื่อๆมีแต่เห็ด ยูคากับอันนั้น
หมดแล้วค่ะ
อืมเห็ดขมเห็ดยูคา
นี่มึงวัดเรา
อืม
มึงวัดเขียวจำเป็น
มีแต่แมงวันอยู่
เออๆ
เขาเนี่ย
เป็นบ่อยแต่เพี้ยนเนาะ
อืม
แล้วบอกกันอาลีไปใส่บ่มาไหลมึงวัด
เห็ดไข่ติเห็ดไข่โลละเท่าไหร่
โอ้ย
ติ
เอาสวยนี่นี่
ตัวยังมอง
ถ้วยอิหยัง อิหยัง
ปี
สีแล้วบ่สั่ง
ติ อืม อืม
อยู่ป่ากินแม่นู่นตัว
มีเงินตัวละบาท
บ้าน
เอออิหยังก่อ
มีหลัก
เออเออเออ
ตัวนี้
เออ
โ
อืม เออเออโอเค โอ้โทรศัพท์โทรมาฮอดมันโทรมาตอนถ่ายคลิปดีดี เพิ่นก็ถ่ายคลิปเพื่อน บริเวณนี้มาไต่อึ่ง ตะกี้อึ่งอันออกกันเขาหลงบ้านเขาหนีจากเจ้าของอยู่นี่ล่ะผู้เดียวอะ
ใช่
หลายปีแล้วเขาว่าข่อยหลงบ้านแต่อีแท้คนอื่นได้หลงบ้านข่อยมาเฝ้ามอไซค์เนาะข่อยย้านมอไซค์เสียนี่เด้ ผู้พาคนหลังหนีปีนั้น
ลงไปบ้าน
เออ
ผีเลย ลงไปน้ำ
เออ
ทาง
ว่าข่อยหลงบ้านแต่อีแท้พวกเพิ่นเด้พากันหลงบ้านแหมหนีบ้าน
วันไหนลองใหญ่เลย
แต่นายบัดนี้ข่อยอยู่ผู้เดียวตัว
วันหลายหลายเลย
ฝนตกบัดนี้อึ่งออกบัดนี้ข่อยได้อึ่งเต็มของว่าปีนั้น โอ้ล่ะค่ะเพิ่นประชุมกันอยู่เพิ่น เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็คุยโทรศัพท์อีกตามเคย คนเก่าโทรมาอีกคือเก่า <laughs> ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศนะคะมื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศจากสวนมาอยู่โคกนะคะ ฝากติดตามนะคะสำหรับพี่น้องผู้แวะเข้ามาเห็นกดติดตามให้นำแน่นะคะ พี่น้องรุ่งนภา Official นะคะ คลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ